เวลา 17:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าณ ลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์วัดราชนัดดารามเขตพระนคร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ 31 มีนาคม 2566 ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 ทรงแต่งสำเภาไปค้าขายยังประเทศจีนและนำกำไรมาใช้จ่ายในราชการแผ่นดินทรงตั้งภาษีอากรใหม่ถึง 38 ชนิดจัดตั้งระบบภาษีนายอากรซึ่งทำรายได้ให้แผ่นดินสูงมากโปรดให้รวบรวมพระราชทรัพย์เรียกว่าเงินถุงแดงนับว่าเป็นยุคที่ประเทศไทยมีเศรษฐกิจมั่นคงอย่างยิ่ง